Listen, baby, ain't no mountain high.
ค่ะตอนนี้นัตตี้กับเกรมนะคะ
ค่ะ
ก็อยู่ที่ร้านนะคะอิ่มอร่อยกับหน่อยเบเกอรี่ขนมมาม่อนจังนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนคงจะงงนะคะว่าขนมเนี่ยมาม่อนจังคืออะไร
ใช่คืออะไร
ก็มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ค่ะ
แบบนี้นะคะ
ทำไมร้านถึงชื่อมาม่อนจังนะคะ เพราะว่าคอนเซปต์ของร้านเนี่ยคือเนื้อนุ่มหอมจริงอร่อยจังก็เลยมามาเป็นที่มาของคำว่าจังนะคะ
ใช่
ส่วนขนมมาม่อนเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นไม่ใช่ขนมไข่ซะทีเดียวค่ะ ก็เป็นขนมไข่ผสมกับเค้กนะคะ ก็ยิ่งเพิ่มค่วามนุ่มความอร่อยเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
ใช นุ่มนุ่มนุ่ม
ก็เลยเป็น
ใช่
ที่มาของคำว่ามาม่อนจังนะคะ ใช่
ใช่ แล้วคือขนมมาม่อนจังนะคะ ก็คือเหมือนถิ่นกำเนิดมันก็คือจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อ
ใช่ แล้วก็คือเจ้าของร้านนี่เขาก็คือไปแบบค้นหาสูตรอะไรแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็เอามาทำที่เมืองไทย
อืมทราบมาว่าเมื่อกี้นะคะ มีหลากหลายหน้ามากเลย แต่ที่พวกเราเลือกกันเนี่ย
แต่ว่าที่เราเลือกคือชีส
คือหน้าชีสค่ะ เพราะเป็นความชอบส่วนตัว
ใช่นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือจะคือหน้าชีสนะคะ ก็คือจะมีเกล็ดของน้ำตาล
น้ำตาลค่ะ
แล้วก็โรยด้วยชีสนะคะ
ค่ะ
และเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ดูนะคะ
คือนุ่มมากๆนะคะนุ่มจริงๆค่ะ confirm
นุ่มจริงๆนุ่มนุ่มนุ่มมากจริง
นั่นเลยค่ะ ก็เป็นของฝากแสนอร่อยนะคะ จากนครปฐมค่ะ ถ้าสมมติใครมาที่เที่ยวที่นครปฐมนะคะแล้วอยากจะซื้อของกลับไปฝากคุณยายไว้กินกับกาแฟจังเลยก็มาที่นี่ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ นะคะ อย่างเรามีตัวอย่างนะคะเป็นของฝากนะคะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของฝากนะคะจากอิ่มอร่อยกับหน่อยเบเกอรี่ขนมมาม่อนจังค่ะ
ของฝาก ใช่ นี่นัตตี้เปิดให้เขาดูหน้าเยอะมากจริง
นี่มีหลายหน้ามากๆนะคะ อย่างที่บอกค่ะ และรับรองเลยนะคะ ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าอร่อยจริ่งๆ
ใช ค่ะ
ถ้าพวกเรา confirm ก็คือ confirm นะ ใครที่ดูบ้านเอต้องรู้ว่าพวกเราเป็นยังไงอย่างเงี้ย
ใช่ ทุกคนก็ช่วงนี้ก็อาจจะเห็นหน้านัตตี้นะคะ ในจอทีวีหรือว่าตามโรงหนังภาพยนตร์อะไรอย่างงี้โปสเตอร์ของเขานะคะ
จริงเหรอ อืม
ก็คือนัตตี้มีผลงานอะไรคะ
ค่ะ ก็ชื่อหนังนะคะ ชื่อเรื่อง Virgin Am I รักแรกกระแทก่จิ้นค่ะ
ใช เป็นยังไงคะหนังเป็นเกี่ยวกับ
ก็เป็นหนังรักค่ะ เป็นหนังรัก
อืม
โอ๊ยฟังชื่ออาจจะแรงนะคะ แต่ว่าไม่ได้แรงค่ะ
อืม
ก็ตอนแรกก็กระแสก็บอกเหมือนกันว่าอุ้ยแรงอุ้ยแรงจังทำไมชื่อเป็นอย่างนี้แต่พอเข้าโรงไปเนี่ยก็รีวิวหรือว่าแบบพวกกระแสตอบรับเนี่ยก็โอเคมากๆค่ะเขาก็บอ่กว่าเป็นหนังที่แบบว่าเป็นหนังดีนะ
อืม ใช
เป็นหนังรักโรแมนติกที่แบบว่าสอนเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว
ใช่ อืม
มีความรักหลากหลายรูปแบบที่แบบว่าอยู่ในชีวิตจริงๆอะนะคะก็กระแสตอบรับก็ถือว่าโอเคเลยตลอด
อืม ส่วนล่าสุดค่ะ ดิฉันนี่เปิดดูเป็นประจำค่ะดูทุกวัน
เด้อ อ่าขนาดนั้นเชียว
นะคะ จริงๆ เพราะว่าเอ็ม
ค่ะ
วี นี้ดีจริงๆ และนักร้องก็หล่อจริงๆค่ะ
ค่ะ ก็มี เอ็มวีค่ะ
ค่ะเอ็ม เอ็ม วี อะไรคะกดไหลย้อน
ค่ะเอ็ม วีโกรธไหลย้อนนะคะของพี่ปอ เอฟ เจ็ดค่ะ ก็อยู่ในรุ่นเดียวกันค่ะโกรธไหลย้อนก็จะเป็นเพลงแนวแบบว่าลูกทุ่งแนวใหม่นะคะ
ใช่
ที่แบบว่าโจ๊ะโจ๊ะหน่อยเออ
แนวป๊อป เออ
ฟังนี่สนุกคลึกครื้นเชียว
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อ นผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ
โอ้ยอิจฉาเลยอ่ะอยากไปเป็นนางเอกเอ็มวีบ้างจริงอ่ะอืม
พี่ชาย เออเขาอยากมาเป็นนางเอก เอ็มวี นางเอก เอ็มวี ของพี่ต่อเหรอคะ
เออ
เออผลงานของเกรมมั่งสิโหช่วงนี้คิวเยอะเลย
เยอะจริงๆเราก็แน่นจริงๆนะคะก็คือมีรายการเดียวเลยค่ะ รายการเดียวเดียวนะคะก็คือรายการเออ Follow me ค่ะก็คือจะเป็นพิธีกรนะคะ
อะแล้วอย่างเวลาไปออกรายการ Follow Me ไปเป็นพิธีกรให้เขาเนี่ยคุณถนัดเรื่องอะไรคะเพราะปกติมันจะมีหลาย ๆ เรื่องมากเลย
ใช่มันมีหลายเรื่องจริงมีทั้งเรื่องดวงทั้งเรื่องกอสซิป
อืมเรื่อง
เรื่องกอสซิป เอ เอฟ อะไรก็ตามแต่ว่าดิฉันค่ะเรื่องดวงนี่แหละ
ใช่ โอ
ประจำสุดสามารถดูดวงให้คุณได้นะ
้ จริงเหรออ่ะดูสิ
ช่วงนี้นานาตี้เรื่องความรักก็จะเออรุ่งโรจน์
อ๋อขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้พวกเราสองคนก็มีผลงานอย่างที่บอกไปนะคะ ยังไงก็ต้องฝากติดตามด้วยค่ะ
บอกไปใช่ติดตามด้วยนะคะ
คนที่ยังติดตามพวกเราอยู่ก็ขอให้ติดตามต่อไปเรื่อยๆนะคะ คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มาติดตามกันนะคะ
ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นต่อกันดีกว่าค่ะนัตตี้ไป
ค่ะ ค่ะ แน
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ร้านติ๊กโภชนานะคะอาหารนี่เต็ม
่ ค่ะ อาหารนี่โอ้โหเต็มโต๊ะเลยนะคะ
ใช
เห็นไหมคะว่ามันจะมีเมนูมากมายน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ
่ หลากหลาย ใช
เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะมารับประทานเนี่ยเดี๋ยวเราจะแนะนำเมนูให้คุณผู้ชมรู้ก่อนค่ะ
่ ใช่ แนะนำเมนูก่อน ที่ร้านนี้แบบเด็ดๆมีอะไรคะนัตตี้อย่างแรก
อ่ะ ใช่ค่ะอย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นปลาฉลาดผัดเผ็ดนะคะทุกคนคงจะงงว่าปลาฉลาดคืออะไรนะคะปลาฉลาดเนี่ยนะคะก็จะเหมือนปลากรายค่ะ
เออ
แต่ว่าจะแตกต่างตรงที่ว่าปลาฉลาดเนี่ยจะไม่มีจุดค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็
อ๋อ
รับรองว่าเนื้อเนี่ยนุ่มกว่าปลากรายอย่างแน่นอน
ใช่เพราะปกติเห็นว่าปลากายมันจะมีจุด
ส่วนนี้นะคะก็เป็นเอ็นหอยผัดขี้เมาค่ะ
<laughs> เออน่ากิน
แล้วก็เมนูนี้นะคะคือเมนูต้มยำกุ้งค่ะ
ใช่
ซึ่งส่วนที่พิเศษเนี่ยคืออะไรรู้ไหม
เออ ไม่รู้
ส่วนที่พิเศษนะคือน้ำพริกเผาค่ะเพราะว่าร้านนี้เนี่ยนะคะ
<laughs> โอ้
น้ำพริกเผาของเขาเนี่ยจะพิเศษกว่าที่อื่นค่ะ
เหรอ
เพราะว่าเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะ ก็รับรองว่าต้องอร่อยกว่าร้านอื่นแน่นอน
อ๋อ ใช
อ่าไหนขอ่งเกฟแนะนำสิ
ของเขานะก็มีนี่ค่ะไข่เจียวหมูสับ
ไข่เจียวหมูสับค่ะ
ใช่ซึ่งใครนะคะที่ชอบความกรอบแล้วก็ความฟูนะคะต้องที่นี่เลยนะคะ
ถูกใจร้านนี้แน่นอนกับไข่เจียวจานนี้นะเออ
ใช่ ใช่ไข่เจียวจานนี้แล้วก็อันนี้ค่ะหอยจ้อปูซึ่งข้างในนะคะก็จะเป็นปูที่แบบแน่นด้วยปู
ค่ะ แน่นด้วยปูคือปูนี่เนื้อแน่นๆเลยงี้
ใช่ ปูเลยทีเดียวใช่ค่ะแล้วก็ส่วนอันนี้นะคะก็คือปลาช่อนแช่น้ำปลาทอดนะคะพอดีพี่เขาเอาห่อหมกมาให้นะคะ
โอ้โหปูเลยเออ อืม อันนี้ห่อหมกอะไรคะเกรฟ
ห่อหมกปลาช่อนค่ะ
อันนี้คือห่อหมกปลาช่อนนะคะ
อุ้ยวันนี้น่ากินจริงอ่ะ
ถ้าสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาลิ้มลองความอร่อยแบบพวกเรานะคะ
ค่ะ
ก็ต้องมาที่นี่ค่ะติ๊กโภชนานะคะ ตลาดท่านานครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนั่นเองค่ะ ก็รับรองว่าร้านนี้มาแล้ว ไม่เสียไม่เปลืองค่าน้ำมันรถแน่นอนมาแล้วคุ้มค่ะ
ใช่ เพราะอร่อยจริงนะคะ
ใช่แลกกับการแลกกับการขับรถมานิดเดียวเพื่อมากินของอร่อยอร่อยเนี่ยรับรองว่าคุ้มแน่นอนค่ะ
น้ำเหม่งไหนลาลู ใช่ ค่ะ นัตตี้จากที่นี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วโอ้โหเสร็จเร็วจัง
ตลาดท่านานะคะ
ค่ะ
และเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปกันต่อ
ที่ไหนคะ
เป็นห้างสรรพสินค้า
เอ้าทำไมไปห้างสรรพสินค้าคะไหนบอกว่าจะพาไปตะลุยตลาดไงคะ
แต่ตอนนี้ยังไม่บอกว่ามันเป็นห้างยังไงหรืออะไรยังไงเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
อยากไปไหม
อยากอยากไปอยากรู้อยากรู้
โอเคงั้นไปกันเลย
ไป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  ไหนคะเกรซห้างของคุณห้างสรรพสินค้าของคุณอยู่ที่ไหนนี่มันตลาดสุขใจสามพรานชัดๆ
ไม่ใช่ที่เนี่ยเรียกว่าห้างสรรพสินค้าอินทรีย์หรือเรียกง่ายๆก็คือตลาดนัดสีเขียว
เกี่ยวอะไรไม่เข้าใจ
ก็คือที่นี่นะก็คือจะขายพวกสินค้าเกษตรอะไรพวกนี้ก็จะมีพวกผักผลไม้ทุกอย่างอะไรแบบนั้นเออ
อืม อ๋อ เออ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 โหยแล้วมาหลอกทำไมเนี่ย
ไม่ได้หลอกก็เขาเรียกกันแบบเนี้ย
เนี่ยแหละค่ะเขาเรียกว่าการพูดไม่จบนะคะทำให้เราเข้าใจผิด
เปรียบเทียบมันคือ มันคือการเปรียบเทียบเปรียบเปยอะไรประมาณนั้น
เซ็งแล้วเข้าไปดีกว่าฉันไปแล้วไปดีกว่า
โอเค และตรงนี้นะคะคือเป็นโซนเกี่ยวกับ ผักผลไม้นานาชนิดนะคะก็คือเป็นกลุ่มพัฒนายั่งยืนนะคะคลองจินดานะคะ
ที่สำคัญเมื่อกี้แอบไปสืบมานะเขาบอกว่า
หลายหลายหลายอย่างเออ
ของที่เนี่ยไม่ได้แบบว่าผ่านพ่อค้าคนกลางมาปลูกเองเพราะฉะนั้นราคาที่นี่เนี่ยย่อมเยาใช่
ใช่ อืม ย่อมเยาใช่
Go out and see what you can find.
และที่นี่นะคะก็เหมาะกับสำหรับคนที่สูงอายุด้วยเพราะว่าที่นี่ก็คือคือตลาดทั่วไปนะจะบอกว่าตลาดทั่วไปอ่ะ มันก็จะแฉะแฉะเปิดเปิดเลอะเลอะแบบดินบนดินอ่ะแต่ที่นี่เขาเป็นพื้นปูนแล้วก็กว้างขวางแล้วก็เหมาะกับคนที่เป็นผู้สูงอายุ
อืม หายใจสะดวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเวลาที่จะนำสินค้านะคะมาจำหน่ายหรือว่ามาแจกจ่ายผลิตภัณฑ์ที่นี่นะคะไม่ได้อุ้ยเอาเข้ามาได้เลยนะอยากจะเอาเข้ามาเอาเข้ามาได้เลยเกรฟมันต้องเหมือนกับว่า
ใช่หายใจสะดวก โอ้ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่เนี่ยต้องไปตรวจทางมาตรการทางนู้นก่อนว่าใช้จุลินทรีย์จริงหรือเปล่า
อืม
Dee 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 dee. Yeah, we're happy. Dee da dee dee da dee da da. All right, all right. Dee da da dee da da.